เออจริงๆแล้วผลสำรวจก็ก็เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับแต่ว่ากระบวนการในการลงพื้นที่พบปะพี่น้องประชาชนนำเสนอนโยบายก็จะทำต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับผมคิดว่าผมได้รับความเมตตาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นอย่างดีเวลาลงพื้นที่ทุกคนก็ให้กำลังใจทุกคนก็ไถ่ถามถึงนโยบายว่าเราจะทำได้หรือไม่อย่างไรทำนานแค่ไหนซึ่งผมก็กราบเรียนทุกคนว่าสิ่งที่เราทำนั้นมีอะไรบ้างนะครับในเชิงนโยบายที่เป็นการแก้ไขปัญหากับพี่น้องประชาชนแล้วเราจะทำอย่างไรกระบวนการในการทำจะสำเร็จปีแรกเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างปีที่สองปีที่สามปีที่สี่พี่น้องประชาชนจะเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรผมก็พยายามนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับว่านโยบายของเรานั้นสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงกรุงเทพมหานครโดยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมพยายามที่จะนำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ต้องขอบกราบขอบพระคุณจริงๆนะครับสำหรับกำลังใจทุกกำลังใจเวลาเราลงพื้นที่กำลังใจของพี่น้องประชาชนเหล่านี้แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรา มีความต้องการอย่างแท้จริงที่จะปรับปรุงที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพในอีกสี่ปีต่อไปครับ